สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอรถเก๋งนะครับ มาให้ลูกค้าชมรถเก๋งกันนะครับ เป็น Toyota Altis สีดำนะครับ เข้าใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะหายาก ส่วนมากเราจะได้จะได้มาแต่สีเทานะครับ สีเทาบอลแบบนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเข้ามานะ มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ G นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ นี่นะครับ เห็นป้ายไหมอ่าไม่เห็นนะ ปี สองพันสิบหก นะครับ เกียร์ออโต้นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็นโฉม ตัวนี้อ่ะเป็นโฉมอีกหนึ่งโฉมนะที่คนใช้เยอะนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะ มันจะมีตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะ ด้านหน้า นี่นะครับ ดูลายสีรอบๆคันกันดีกว่านะครับ อืมนะครับ แม็กก็เดิมๆครับ รถเดิมๆเลย ไม่มีดัดแปลงอะไรเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้นะครับ ใช้งานดีแน่นอนนะครับ ช่วงล่างเขาถือว่าเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ Altis นี่นะครับ โอ้หายากครับผมสีดำ แล้วภายใน Altis นี่ค่อนข้างที่จะถือว่าดูดีนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ กับเทียบกับราคาแล้วนะครับ อืมเราลองดูทางด้านภายในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ภายในหาดูกว้างๆก่อนนะครับ ดำตัดครีมนะครับ หรือว่าตัดเบจนะครับ สีเบจไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนี่นะครับ ดูเบาะนะครับ สีครีมนะครับ สีเบจค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับอืมโอ้ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ ดูคอนโซลโคตรแจ่มอ่ะนะครับ กล้องมันจะสะท้อนนิดนึงนะครับ มันจะมืดๆนะครับเดี๋ยวลองดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ ลูกค้าอืมฟังเสียงนี่ยังเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะครับ ตัวนี้แต่จอสวยแล้วนะครับนี่ดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ ไมล์แท้ไมล์น้อยนะครับ ไม่มีการกรอแน่นอนสำหรับรถปีสิบหกไมล์แค่นี้นะครับ ถือว่าวิ่งงานค่อนข้างที่จะน้อยนะ นี่โอเคครับ ภายในก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าสวยแน่นอนนะครับ Altis นะครับ ลูกค้ารู้ๆกันอยู่แล้วนะ ยิ่งช่วงล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Altis ดีกว่าที่กว่ารุ่นรุ่นหลายๆรุ่นแน่นอนนะครับ ใน segment เดียวกันนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีดำหายากนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับสำหรับสภาพรถสภาพนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัว G ตัวท็อปนะ โอเคครับ ท่านใดนะครับที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาเบอร์ผมนะครับ เซลนุนะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ จะเข้ามาไลน์ผมได้เลยนะครับ มาคุยกันในไลน์ก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่เกียจจะโทรนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ